เตรียมตัวชดใช้กรัมหรือยัง
ชดใช้กรัมเลยมัวเปล่า
กรัมเยอะเลยนะนั่นน่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์จะมีกรรมได้ไง ยุคนี้ใครเขาเชื่อยมทูตกัน
ถ้าไม่เชื่อดู ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันก็จริงแต่ เติมน้ำตาลทรายหลายสิบกรัมเลย กินทุกวันกรัมจุกจุก
อย่างนี้ที่ผ่านมาก็
กำเลไรกำเลกรัม
จุกจุก
What the fat
นี่เลยโยเกิร์ตเมจิดับเบิลซีโร่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่เติมน้ำตาลทรายสักกรัม มาพร้อมรสใหม่ White Peach ผสมบุกและบาเล่ช่วยให้อยู่ท้อง
หายไปไหนอะ
เจ้าต้องไปชดใช้กรัมเก่าก่อน อร่อยไม่ต้องชดใช้กรัม โยเกิร์ตเมจิดับเบิลซีโร่ใหม่รส White Peach กรัมเก่ากรอนนะ